ໂອ້ ຕ້ອງຖືຄຸນຳບໍ່
ເຮົາຈະເຮັດກະປູເຮັດຫຍັງກໍຈັບເອົາຂອງເກຍ
ໂອ້
ເອົາໄຖນາແລະຂອງຄັດແອວພ້ອມ
ນີ້ກໍສະເກັດມັນເປັນ
คือเพิ่นน่ะคือว่าให้สองเมตรสองเมตรโอกาสมันพลาดหลายเพราะว่าเขาแกงมันโค้งเด้มันจะได้โค้งมัน
เวลากวดเนาะกวดแล้วมันให้มันพี่ได้ระดับพี่ไกลไกลมาพี่เก้าเส้นเป็นระบบนี่กวดเดี๋ยวนี้บ่ได้เลยต้องให้มันขนานกันอ่าวันนี้อืมแม่นแล้วนี่
มีแล้ว
แต่บ่คุดนะบ่คุดนะเออให้มันเอาอันนั้นก่อนมันเอาเอาอันนี้ซื้อ
ไม้บอกมาเนี่ยเนี่ยเขาจะ
แม่คุดแล้ว
ไม้
คันพวกเจ้าบ่อยู่พอก็
เออคุดเออจังเลย
ถ้าคุดก็ออกไปประมาณสิบเมตรเดือนละพุ่นนะ
เอา
เอาน่ะออกนะมีแต่พวกที่งานเพิ่น
กวดเวลากวดนะต้องขนาดแบบนี้เออ
โอ้โห
นั่นแหละมีอีกแล้วเท่านี้
โอ้ย
แสดงเบิ่งนั่นน่ะ
โอ้ลายเลยเขาบอก
ได้เอาลักแดงนี่ไม้ก็ได้
นี่นี่นี่
ตะปูผมก็ตะปูเนาะ
นี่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 เออบ่เว้าเลย
นี่บอก
กวดเป็น
เขี่ยหม้อหน่อยออกก้อน
มันจะกวดมันสุก
เขี่ยหม้อหน่อยออกก้อนเอาเอาหม้อใหญ่มาแล่นความลึก
ขนาดเล่นจะนี่ก็
คำมันห้องตัวนี้นั่นเลิกปานไหนนี่
ตัวนี้ประมาณ
สิบเซน
ว่าเกียร์ลงเบิ่งดูเลยมันสั่น
มันที่ระเบียบของเพิ่นคนไหนเอาดี
เข้าหาเส้นขึ้นมาแล้วถือว่า
เครื่องตัวนี้ได้
แม่น
อ๋อ
เล็กใหญ่ก็มันก็กว่า
อยากรู้ว่ามันแมนพี่ช้างห้องนั่นนี่นะ
เอาอยู่ทางไปละเรื่องที่นี่ให้พ่อกับปุ้ยกับมันเลยละก็จะจับขุดจนเพียบ
ทำบ่เฮียฮะทำถือระเบิดเลย
แมน
ถือคำมาเลยเฮียว่านี่บ่แม่นดอกระเบิดมัน